สองเรื่องราวทั่วไปนะคะที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะคะ น้องมา IG ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะบนลิงก์ bio นะคะ น้องลิซ่าได้เพิ่มลิงก์พรีเซฟเพลง Priceless ค่ะลงในโปรไฟล์ IG น่ารักมากมาย คือถ้าได้ทำงานกับLALISAนี่คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าน่ารักจริงๆ พี่อดัมถึงชื่นชมน้องลิซ่ามากๆว่าน้องลิซ่า support ซึ่งพี่อดัมนะคะก็ได้พูดถึงน้องลิซ่าว่าลิซ่าคุณสุดยอดมากเป็นหน่วยสนับสนุนอย่างสุดหัวใจและเราชอบท่อนของคุณมากรอแทบไม่ไหวที่จะอวดคุณต่อชาวโลกและทุกสิ่งที่เราทำมันดีมากจริงๆค่ะ สารจากตำนานโค้ช The Voice นะคะ กล่าวมาแบบนี้ซึ่งแปลแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะแม่ แต่ว่าพี่เขาก็ชื่นชมน้องลิซ่านะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะมิวสิกวิดีโอเพลง Priceless ค่ะ ขึ้นสู่อันดับสูงสุดคืออันดับที่ 1 นั่นเองของชาร์ตไอจูนของสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้นำเสนอไปแล้วค่ะที่เรียกว่าจึงมีการเข้าซื้อค่ะเพราะว่าซื้อจริงๆนะคะ ยอดนี้เกิดจากการซื้อเพลงนั่นเองเรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากเวอร์นะ แถมล่าสุดค่ะ Alter Ego ของน้องลิซ่านะคะ ก็ขึ้นอันดับที่ 1 บน iTunes ประเทศ Saint Kitts and Nevis นะคะทำให้มี 59 รายชื่อในอันดับที่ 1 บน iTunes ทั่วโลกค่ะเลิศมากAlter Ego ก็เอาว่านี่คือ ad โฆษณา Priceless นะคะ Maroon 5 X Lisa ซึ่งอันนี้นะคะ Maroon 5 อัปเดต IG เป็นการสนับสนุนจาก YouTube นั่นเองนะ YouTube Music ค่ะทุกคน พิกัดนี่ก็คืออยู่ที่ Sunset Strip ใน West Hollywood Los Angeles เรียกได้ว่า YouTube ก็คือสนับสนุนเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะพี่ๆวง Maroon 5นะคะก็ยังมาอัปเดต Pop Playlist นะคะสำหรับ Apple Music นั่นเองนะเลิศค่ะค่ะคุณ Quincy Bank ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์การออกแบบและก็การถ่ายภาพนะคะแชร์สตอรี่โปสเตอร์ว้าวบอกเลยว่าเหมือนหนังเรื่องหนึ่งจริงๆค่ะแหมจะว่าไปก็ขอหนังสักเรื่องจริงๆนะคะเนี่ยซึ่งพี่ท่านนี้ก็คือถ่ายภาพให้กับหลากหลายท่านมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เคทแม็กเรย์ไทล่าค่ะอันนี้เหมือนหนังจริงๆค่ะและตอนนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อเพลงใน Station Hit ได้แล้วนะลิลลี่ทุกคนเข้าไปซื้อเพลงกันเยอะๆนะจ๊ะต่อมาแต่ก็นอกจากนี้นะคะอีกกิมมิกนึงค่ะอันนี้เป็นเรื่องของสาวๆ BLACKPINK นะเพื่อนๆอันนี้ออกมาจาก Vogue เกาหลีนั่นเองนะคะมีการพูดถึง BLACKPINK ว่าจะมีอัลบั้มใหม่ในปี 2025 นั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอไปค่ะคือมีการสงสัยว่าคุณฝาแฝดนะคะที่ก่อนหน้านี้ไปให้กำลังใจพี่เจนนี่ที่หลัง stage ที่เขามีการถ่ายเหมือนกับคล้ายน้องลูอิสนะแต่ว่าก็มีการสงสัยกันอยู่ว่าใช่ลูอิสหรือเปล่านะคะก็เลยมีการลบคลิปนั้นออกไปละก็เป็นการสงสัยด้วยกันค่ะแต่ว่าพี่ฝาแฝดเนี่ยเขามีการเช็คอินอยู่เกาหลีไม่แน่ใจว่าจะสอดคล้องเกี่ยวกับการทำอัลบั้มของ BLACKPINK หรือเปล่าเพื่อนๆเพราะว่ายังไงยังไงก็จะ World Tour แล้วนะซึ่งอันนี้ค่ะบอกว่าจะมีอัลบั้มของ BLACKPINK นะคะในปี 2025 ซึ่งแอนก็มองว่ามันน่าจะก่อน World Tour แน่นอนนะเพราะว่าต้องออกอัลบั้มแบบ step ของ BLACKPINK เขานั่นเลยค่ะดังนั้น BLACKPINK is coming soon นะจ๊ะอัลบั้มใหม่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะใช่แต่ว่าสำหรับตัวน้องลิซ่าเองพี่ๆแฟนคลับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอยากให้น้องลิซ่านี้ทำงานเดี่ยวดีกว่า ก็ถือว่าเป็นสีสันนะเพื่อนๆนะ ยังคงรักษาความเป็น Mother of BLACKPINK เอาไว้นะคะสำหรับสาวๆ อย่างไรก็มารอติดตามค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วสำหรับอัลบั้ม BLACKPINK นะคะ รอติดตามได้เลย พูดถึงน้องลิซ่าแล้วก็พี่อดัมนะคะสำหรับล่าสุดคลิปที่พี่ๆวง Maroon 5ปล่อยออกมาเป็นเบื้องหลังใช่ไหมคะ ได้เห็น detail โอ้ detail แบบว่าเลือดออกนิดนึงค่ะทุกคนปากแตกใดๆเรียกได้ว่าเก็บกิมมิคได้ดีมากๆเลยนะคะแหมตีกันขนาดนั้นต้องเลือดออกแล้วไหม ซึ่งคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปชมกันด้วยนะคะสำหรับ TikTok เบื้องหลังค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนยังได้เห็นว่าแม่ชมนะคะ ได้มาใช้แผ่นเสียงราพันเซลของน้องลิซ่าด้วยเรจริง แล้วก็ต่อมาค่ะน้องโยชินะคะ ก็ได้ใช้แผ่นเสียงของน้องลิซ่าด้วย แล้วก็มีการ cover เป็นน้องลิซ่านะคะสำหรับราพันเซลล่าสุดเลย จึงปังจริงๆ ต่อมาค่ะพี่นุ่นวรนุชนะคะ ก็ได้มาใช้เพลง Priceless ของน้องลิซ่าแล้วก็พี่ๆ Maroon 5น่ารักมากมาย มา support น้องลิซ่าเสมอค่ะ เพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมาค่ะ ก็ถือว่ามีเรื่องราวให้ได้เมาท์เรื่อยๆนะคะ สถิติปังๆก็มีอยู่จ้ะแม่ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ฝากทุกคน stream เพลงให้กับเต้านี้กันเยอะๆนะคะ เพลงน้องลิซ่า featuring กับใครค่ะ ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของน้องลิซ่าค่ะ พวกเราแฟนคลับมาทำให้เต็มที่หวีดฟังไปวนไปค่ะ